นายสวัสดิ์ลุกลุกเขาจุดกระโพกแล้วนะตื่นแม่มันสิปีใหม่แล้วเด้ตุ้มตุ้มอยู่กับโพกน่ะบาดเพราะว่าข้าวตื่นนี่ดีเว้ยตื่นบาดตื่นขึ้นมาหมอว่านายสวัสดิ์ตื่นแล้วว่าซั่นว่าหมอว่า
อ๋อ นายสวาทนี่เป็นน้องคุณแม่อุดร
แม่นนายสวัสดิ์ตื่นแล้วว่าซั่นตายแล้วฟื้น
ที่เพิ่นตายแล้วฟื้นบ่ ตายไปจักเดือน
โอ้ยตายไปสามปี
โอ้
โอ้ยแม่จนสิขอลาคันมึงบ่ฟื้นกูสิเผามึงว่าซั่น
ใส่เครื่องออกซิเจนไว้ อืม
บาดนี้อัน หมอเลยว่าให้สบายตื่นแล้วโอ้ยบ่น่าเสียบ่น่าเสียว่าซั่นหมอว่า
อืม
อันตื่นแล้วโอ้ยข่อยเงือดข่อยเงือดตื่นขึ้นมาอยากกินข้าวกี
อืม
นายสวัสดิ์น่ะอยากกินข้าวกีไปขอยาไปขอข้าวกีหมอ
อืม
คุณหมอคุณหมอ อัน โอ้ยเจ้าคืองามแท้เอาข้าวกีให้กินแน่เพิ่นว่าบอกกับเสียงเล็กหน่อยเด้ให้กี้ให้กินแน่หมอเฮ้ยคือละงามแท้นะงามฮักหมอเดี๋ยวได้ฮักหมอเดี๋ยวได้เพิ่นว่า
อืม
แม่ทำไมพูดคือแต่ละเนาะ
เออ เอาก็คือกับเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะ
อืม
ว่าเออ
ฮักหมอฮักหมาเดี๋ยวได้นะฮักหมอ
คือตอนนั้นน่ะ พระธุดงค์เพิ่นให้แม่นี่นั่งสวดมนต์ภาวนา
อ่ะ แม่
ให้น้องชาย
ให้น้องชายน้องชายป่วยรักษาน้องชาย
อ๋อที่แรกแม่ใจถอดแล้วว่าสิเอาออกซิเจนออก
แม่นสิเอาออกซิเจนออกสิเอาออกแล้วเพิ่นบ่ให้เอาออกเพิ่นไว้ว่าให้เฮ็ดไปยามใดก็ไปเอิ้นไปเอิ้นบาดนี้เพิ่นก็หมอโรงพยาบาลน่ะ
ที่มาของพระธุดงค์เด้อค่ะ บัดนี้ ตอนนี้พระธุดงค์คือเพิ่นยังอยู่ในป่าอยู่บ่แม่
อยู่ในป่าอยู่
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดได้หมดซุอย่าง
บ้านนี้ เฮ็ดได้เบิดซุอย่าง
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา
ได้เบิดซุอย่างคนป่วยอยู่โรงพยาบาลสิตายแล้วก็เอาฝืนพ่อใหญ่ที่มาขายทานให้แม่นี่
โอ้ปาฏิหาริย์เพิ่นน่ะ
แม่นพ่อใหญ่ที่มาขายทานให้แม่นี่เห็นบ่
อื ม
จ้า
ครับผม
เขาโรงพยาบาลเลือดไหลออก เขาโรงพยาบาลสลบอยู่โรงพยาบาลกับแม่เฮ็ดคันให้
อื
เฮ็ดคันให้ก็ให้เพิ่นต่อให้พร้อมเฮ็ดน้ำพร้อมต่อพร้อม
ม
อืม
ฟื้นขึ้นมาเห็นบ่มาขายทานให้เฮาอยู่นี่
โอ
ครับ
้
บ้านผู้ใดว่าเมียบ่ฮักกันอิหยังกันเพิ่นก็เอาคืนมาให้ได้
อืม ๆ
โอ้
เออ แม่ก็เฮ็ดให้เพราะว่าเมียเขาหนีจากกันเอาคืนมา
คันสิ คัน FC อยากไปหาพระธุดงค์เด้ค่ะ
ก็บ่ทันรู้ต้องถามเพิ่นก่อน
ต้องถามเพิ่นก่อน
ว่าเพิ่นสิว่างตอนใด
ต้องติดต่อแม่อุดรก่อน
ต้องติดต่อแม่อุดรเนาะ
แม่นต้องติดต่อก่อนเพราะว่าเลาสิว่างสุดใด
เออ แม่อุดรสิพาไปจ้า
มันจั่งสิได้รู้
จ้า
ครับ
บาดนี้เลานั่นเลานั่นบ่อยากให้เปิดเผยดอก
อืม
อันชีวิตของเพิ่นน่ะ แต่ว่าแม่ก็ต้องเปิดเผยให้ฟัง
อืม
อืม
เออ คนน่ะจะมองแต่ขามเราคนเป็นแห้งๆน่ะโอ้ยเบิดบ้านมื้อนี้มีแต่เรา
อิทธิฤทธิ์ของพระธุดงค์
อันซอยชีวิตไว้เบิดนี่ล่ะ
คือเพิ่น
มันอยู่
มีฤทธิ์มีเดชแต่ว่าอั่น
มีฤทธิ์มีเดช
เว้าง่ายง่ายว่าคนป่วยนี่เป็นปาฏิหาริย์เดะ
บ่มีฤทธิ์มีเดช
เพิ่น
ปาฏิหาริย์
รักษานี่คือเซา
คือเศร้า
แต่ว่าหั้นเว้าบ่ได้เนาะ มันเป็นแบบปาฏิหาริย์เนาะ
เบาบ่ได้ เออมันเป็นปาฏิหาริย์
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อ
มัน
เนาะแม่เนาะ
เนาะเป็นขวัญกำลังใจ
มันอันความเออมันความเสียแต่ว่าเฮาก็เลยบอกให้ฟังแล้วแต่ผู้สิเสียบ่เสียก็ผ่าน
คือ แม่อุดรเจอกับตัวเองคือน้องชาย
เจอตัวเอง
อ๋อ
คือน้องชายเพราะว่ารักษามาแล้ว
ค่ะ
บ้านนี้มาฮอดเฮียนยังบ่ฮู้สติยังเป็นเด็กน้อยเลยจำหยังบ่ได้นายสบาดน่ะ
อื ม เป็นน้องแม่
บ้านนี้เมียเพิ่นน่ะน้ำตาตกอยู่ซุมื้อเพราะว่าเพิ่นจำหยังบ่ได้เมียน้ำตาตกซุมื้อเมียน่ะเมียตายแล้วเดี๋ยวนี้น่ะบ้านนี้อันเมียเพิ่นน่ะน้ำตาตกซุมื้อไปตามผัวผัวก็แล่นหนีไปพูนสิไปไสมึงสิไปไสสิไปภูลังกา
ค่ะ อืม
เอามึงสิไปหยังภูลังกามึง้ฮู้อยู่บ่มันบ่เคยฮู้ภูลังกา
โอ
มันสิไปภูลังกา
ปู่ปู่ธุดงค์นี่ดึงเพิ่นจนเพิ่นเป็นปกติ จนสติสตังค์นี่ปกติเท่าซุมื้อนี้
เออสติสตางค์บ่พอกติยังจำหยังบ่ได้จังซี่นะ
อืมซุมื้อ
อืม
อัน
นี้เด้ดีแล้วบ่ค่ะ
ซุมื้อนี้ดีขึ้นแล้วมาอยู่นำแม่อุดรแม่อุดรรักษาน่ะล่ะ
บัดนี้ถามแหน่ค่ะ อั่น ปู่เพิ่นสิให้เราอีกบ่งวดนี้
ให้
เพิ่นสิให้ตอนใดแม่
ให้คือเก่า ยังบ่ทันรู้อยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิให้อยู่
รอเด้อรอแม่อุดรเด้อจ้าเด้อ
เออต้องรอติดตามไป
โอ้ ขอเบอร์แม่หน่อยอยากรักษาจ้าว่าซั้น
นี่ เออ
อันนี้เป็นขวัญกำลังใจ
รักษาก็ต้อง เออ ก็ต้องถามเพิ่นก่อน
อืมเบอร์
อื
นั่นนะ
เบอร์โทร
ต้อง
ม
อั่น
ต้องถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
คันผู้สิรักษานี่บางทีเพิ่นก็บ่ให้ไปพุ่นเพิ่นก็ให้แม่
เขียนเบอร์โทรให้แหน่เจ๊นง อืม ต้อง
เฮ็ดแทนเพิ่นจั่งซี้นะ
ให้แม่อุดรพาไป
อืม
เห็นบ่ให้แม่เฮ็ดแทนจั่งซี้นะ
ครับ
จ้ะ บางคน
คันเพิ่นอันนี้ให้โยนมาพี่จั่งซี้นะ
โอ้ทีนี้ผมขอสอบถามเลยนะครับคุณแม่เนาะ
อืม
เปลี่ยนไป
หลังจากที่เราได้แนวทางพระธุดงค์งวดงวด
เอาใหม่บ่ บ่ทันไปบ่
งวดงวดเมื่อกี้เนี่ยงวดแรกเนาะ
มันแรก
ที่เราคุยกันแล้วท่านโทรมาพอดีเนาะ
เออ โทรกันมาหาพอดีเพราะ
อืม
ตาม
เพิ่นมีสัตว์
สถิติสถิติเก่าที่ผ่านมา
เพิ่นมีญาณเนาะเพิ่นก็มีญาณของเพิ่น
สถิติเก่าที่ผ่านมาท่านถูกบ่อยไหมครับท่านบอกคนถูกบ่อยไหมครับแม่
อืม เพิ่นก็บอกถือบ่อยอยู่
โอ้
เพิ่นก็เห็นตามญาณของเพิ่นมามาก็ยังว่ามันตั๋วบ่ได้ตั๋วเพิ่นน่ะตั๋วบ่ได้ดอก
ครับ แต่แม่แต่แม่ไม่ได้เอาของพระธุดงค์มามาปล่อย
อืม
ทุกครั้งไม่ไม่ได้เอามาสักทีเนาะ
ไม่ไม่ได้เอามา
เพิ่นบ่โทรบอกเนาะ
อันอันอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเพิ่นเพิ่งจะโทรมาครั้งแรก
อ๋อ ครับผม
อืม โทรมาจังหวะเราอยู่พอดี
ก็ FC ถามเนาะ
แม่นจังหวะเราอยู่พอดีเพิ่น
โอ้
แต่ว่าถ้า FC อยาก
มาได้ครั้งแรกเลย
อยากไปกราบปู่เด้ว่าซั้น FC ถาม
กะปู่ก็เดี๋ยวกันตัวก็รอรอเพิ่นก่อนต้องถามเพิ่นก่อน
เพิ่นมา ต้องต้องโทรถามแม่อุดร แม่อุดรสิพาเขาไปกราบเนาะ
เออต้องมีพาไปหั้นล่ะ
เพื่อนอายุเท่าไหร่นะครับแม่ขออนุญาตถามเนาะ
จ้ะ
โอ้เพิ่นเกิดสองอะไรนะ
สี่เก้าแปด
สองสี่เก้าแปด
หกสิบกว่าแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่น
โอ้แล้วตอนนี้ท่านก็อยู่ในป่า
เออ โอ้ยเพิ่นดำอันดำน้ำลงน้ำได้พุ่นเนาะ
ค่ะ
โอ้
ปานเห็นไหม
ครับ
สังทองเงาะป่า
เพิ่นนั่นสิได้ประมาณวัน
อืม น่าจะได้ประมาณวันที่เท่าไหร่แม่
วันที่เท่าใดแม่อุดร
ก็บ่ทันได้รับตอบเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้แจ้งมา
แม่อุดรไปถามก่อนเนาะ
เพิ่นบ่ทันได้แจ้งมาบ่ได้ถามยากเพิ่นสิแจ้งมาเลย
บ่รู้ว่าเพิ่นสินั่งได้ไป โอ้
แบบว่าอันเพิ่นน่ะซ้ำว่าสมมุติว่าเพิ่นน่ะปานอันเว้าก็สาธุอย่าได้บ่ได้ล่วงเกินเด้อเว้าให้ฟังเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็ดี
ค่ะ อืม
เพิ่นน่ะ
ยกเบอร์โทรแม่อุดรแหน่ว่าซั้น
ปานเพิ่นอัน ตอนเพิ่นอันนั้นน่ะ
น้ำแตกซ่าเลยบ่แม่ตอนปู่เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่
น้ำแตกซะเลย ฮะ
เพิ่นเฮ็ดอิหยังน้ำจั่งกระจาย
เพิ่นทางล่างเพิ่นขึ้นมาเอาเพิ่นลงไปทางล่างแหมเทพเพิ่นเอาเพิ่นลงไปข้างล่างแหมใต้บาดาลแหมลงไปบาดาลแหม
โอ้เพิ่นเพิ่นนั่งอยู่ เพิ่นนั่งสมาธิอยู่น่ะบ่
แม่นมาเอาไปเป็นโคนยางลงไปบาดาลเลย เป็นถนนลงไปเลย
อื
ถนนลงไปบาดาลเลย
ม
ก่อนก็ได้ครับแม่
ของหวานว่าสิเป็นของแม่อุดรน่ะนะก็บ่ทันแน่เด้อบัดหาเพิ่น
เออ แต่ว่าของพระธุดงค์ให้รอก่อนเนาะ
อันนั้นมา เออเพิ่นให้รอก่อน แต่ว่าของอืมต่อไปนี่ก็ของแม่อุดรอยู่แต่ว่าเพิ่นให้รอก่อน
อ่า เอาลง เอาลงได้
ให้
เอาลงครับแม่เอา
ค่ะแม่บัดนี้เพิ่น
พิจารณาพ
ลงก่อนครับ
ิจารณาเห็นน่ะบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อ้าว
แม่อุดรสิต่องวดตัวใดน้อ
ครับจ้ะ
งวดนี้ เป็นเลขฝันหรือเลขหยังค่ะ
ก็เด็กไม่เจะของเอง
อ้อเลขขึ้นอีกแล้วบ่
แม่น
ขึ้นอยู่ไสแม่งวดนี้
เอามาทำแม่ปากกาสิเขียนให้
เอา
โอ้เอา
แต่ว่าว่าสิบ่บอกเลย
เอาเขียนใส่นู่นเลยก็ได้ครับอ้าวทำไมครับแม่
ขออนุญาตเด้อให้อันลูกไปน่ะ ขออนุญาตเด้อเดี๋ยวที่แรกว่าสิบ่บอกเลย
อืม อืม
อืมย่านอั้น
ย่านอั้นตัวนี้มันก็ตัวเดียวกันเด้อนี่
โอ้ยเดี๋ยว
ครับครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้นี่มันเป็นตัวนี้คือกัน
ครับ
ตัวนี้มันสิยืน
แล้วแล้วแล้วทำไมตัวเดียวละแม่นั่นนะ
ตัวนี้มันสิยืนไง
เออ
อืม
เอาให้ทำนี่
ยกไว้แม่
ยกเลยครับแม่
ให้ซ้ำนี่เด้อเนี่ยเด็กของแม่กุดรนะคะ
หางเดียวหกเจ็ดเก้าเจ็ดเลขพระธุดงค์พิมพ์ว่ารอไว้นะคะ
หางเดียว เพิ่นถามก็เลยให้เด้อ
อืม
มันเขียนมาได้กันถามแต่ก็เลยให้
เบอร์แม่อุดรศูนย์เก้าห้าหกหกแปดห้าเจ็ดแปดสามนะคะ อันนี้
เห็นไหมคะ
จะ
เห็นบ่
อาเอียงมาตั้งพี่น้ำแม่แบบนี้
เห็นบ่อปอ
เห็นครับแม่เห็นครับเห็น
เขียนวันที่
เห็นไหมคะ
เอามาพี่เขียนมาเขียนวันที่กัน
เห็น โอ้งวดนี้ งวดนี้เลขสวยแม่
แม่อุดรฝันบ่
บ่บ่ได้ฝันฝันจังซี่ล่ะ
อ้าว แล้วอันนี้มาจากไหนแม่
เอาแม่เห็นอยู่ใส
เอา
เว้าสู่ลูกฟัง
มาในเพิ่นเองนี่ล่ะ
แบบไหนครับแม่
เอาเพิ่นให้เองนี่ล่ะ
อ๋อ
กระซิบเองเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อกระซิบมาเหรอครับ
เออนั่นล่ะนะ
ต่องวดไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
ต่องวดต่องวด
หกเจ็ดเก้าเจ็ด
ไปเห็นกระวางไว้ก่อนเด้ออย่าเพิ่งเผยแผ่เดี๋ยวมันจะอั้นก่อน
บ่อั้นดอกตัวนี้นะ
อืม
มันสิอั้นก็ย่านหกเจ็ดนี่ละเนาะ
จักแล้วอย่ามันอันก่อนก่อน
อ่าพิมพ์ว่ารอไว้ใครที่รอเลขพระธุดงค์นะคะ
เห็นไหมคะ
เป็นแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นว่าน่ะ เห็นไหม เห็นว่าคะ
กับวิเคราะห์ตัวเลขนะคะกับมีเขามีหลุดเข้ากับหวนที่เขา
แม่น เอาอีกบ่ปอเห็นบ่
สิออกตัวใดเนาะ
เห็นเห็น
อัน
อืม
ครับแม่เห็น
นี้ชอบส่วนตัวแม่อุดรนะคะ